เฮียนออนไลน์ พี่สาวก็เฮียนออนไลน์ เด็กๆ ลูกๆหลานๆก็เฮียนออนไลน์ โอ้ฟังดูแล้วโก้หรู เนาะฟังดูแล้วทันสมัยเหมือนต่างประเทศ แต่หารู้ไหม เด็กๆเรียนออนไลน์ตุ๊กใจป้อแม่ บางคนบ่มีเน็ต บางคนบ่มีสตางค์เติม เรียนออนไลน์เนี่ย ทุกอย่างดีนะ ดูฟังดูแล้วพัฒนาการดูดีมากประเทศไทย แต่ฮู้ก็ว่า สร้างปัญหามาก เด็กๆไปโรงเรียนบ่ได้ เด็กๆต้องมาเรียนออนไลน์ที่บ้าน แล้วก็ภัยที่ไหนจะเฝ้าเขา โหละอ่อนมันก็มีป้อมีแม่ก็ป้อแม่มันน่ะก็เฝ้า ใช่ หลายคนก็บอกป้อแม่มันน่ะก็เฝ้า ก็แม่นะกะ ลูกเฮาบ่เฝ้าแล้วไผจะพาเฝ้า แต่คุณฮู้หรือไม่ ป้อแม่วิทย์การวิทย์งานบ่ได้ทำงานแล้ว เพราะมัวแต่มาเฝ้าลูกสองคน ถ้าแม่อยู่ป้อบ่อยู่ป้อก็ต้องไปทำงาน ก็ขาดรายได้ไปหนึ่งคน เอานี้อันนี้อู้ถึงชีวิตวิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านเฮา เรียนออนไลน์ฟังดูโก้หรูมาก แต่ลำบาก อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง ละอ่อนนะโอเคมันไม่ได้ไปโรงเรียนมันก็อยู่กับพ่อกับแม่ แต่มันก็คิดถึงเพื่อนถึงฝูงมันไปบ่ได้เพราะโควิด ก็เลยบอกว่าต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ถ้าเป็นเด็กโตก็ไม่มีปัญหา แต่เด็กเล็กเรียนออนไลน์ที่บ้านมันไม่ใช่อยู่คนเดียวได้ ก็ต้องเอาพ่อแม่มาอยู่ตัว แล้วบ่ได้ไปเนี่ยการแล้วถึงอย่างยาย แม่นก็ <laughs> พ่อแม่มันไม่ได้ไปเนี่ยการ มันมาเฝ้าลูกเรียนออนไลน์อยู่บ้าน เน็ตก็เปลือง ถ้าบางคนบ่มี ไวไฟ ก็ต้องเติมเงิน เขาพูดถึงคนบ้านนอก พี่สาวสองพันได้เจอ อาจารย์ท่านหนึ่งวันนี้ รู้สึกว่า เปิ้นบอกว่าพูดถึงความยากลำบากของละอ่อนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี ไวไฟ เครื่องมือสื่อสารมันบ่ทันสมัย ฟังดูแล้วก็หรูเหมือนต่างประเทศเลยเนาะเด็กๆเรียนออนไลน์ที่บ้านอยากเด็กโตมันมีปัญหาเนาะมันก็จะมีโทรศัพท์มีเน็ตของมันเองเนาะแต่ ละอ่อนที่โตลูกเล็กเด็กแดงและเยี่ยงใด ก็ต้องให้พ่อแม่สอนอยู่บ้าน และพ่อแม่ก็บ่ได้ไปเนี่ยการขาดรายได้ ก็แล้วแต่เตอะเนอะแล้วแต่ไผ่จะกึดพี่สาวสองพันบ่ได้มาจม แต่ว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงแทนพี่แต่น้องเนาะก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละบ่อยากคือไผออกไปได้รับเชื้อเพิ่มเติมบ่อยากคือไผต้องมาอ่า เจ็บป่วยเนาะนะเจ้า แล้วในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแยกกันกู้คู่กู้คนเนอะเปิ้งไผ่บ่ได้ไผ่สักคน แล้วถามว่าจะเฮียยายอ่ะแล้วก็จะไปเฮียยายอ่ะเนาะนะเจ้า